เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง NingSiri Crochet ได้ ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri dot com ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาว่ามีไหมเศษเศษเศษแบบนี้นะคะทำยังไงจะถักอะไรดี เราก็ลองดูของที่เราต้องการใช้ใช่ไหม แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะถักพอไหมเราพอนะ แบบเศษไหมพออะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะหนิงก็จะใช้เป็นไหมผ้ายืดนะคะยี่สิบมิล ยี่สิบมิลในที่นี้นะ ก็คือ คลี่มาอย่างนี้นะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนั่นเองค่ะ แต่พอเป็นเส้นกลมอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด มิลนะคะ ก็จะถักเป็นเคสมือถือนะ เข็มที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเข็ม หก มิลนะคะ แล้วก็ที่คั่นลายค่ะ เข็มเก็บงาน กรรไกรค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันนะคะ พันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน สอดเข็มขึ้นมา พันนะคะ สีนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ก็ไม่ได้มีตลอดนะ ก็คือบางทีทำมาก็หมดแล้วก็หมดเลยเนาะ นี่ค่ะ ถักโซ่นะคะ เอามาทาบ แล้วก็เอามาทาบนะคะ ก็ให้เขา กว้างนะคะ พอดีกับตัวตัวมือถือนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบผ้าลายมันจะยืดได้อีกนะคะ อย่าทำเผื่อเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลวมไปนะคะ มือถือจะตกง่ายนะคะ นี่ก็ใช้ที่คั่นลายตัวนี้นะคะ คั่นไว้ในหลักสุดท้ายอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่หนึ่ง สองนะคะ เสร็จแล้วก็พันหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในหลักที่เราคั่นลายนะคะ อ่า รวบนะคะ รวบสามห่วงเลย ปึ๊บ พันนะคะ จิ้มลงไปในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดมานี่ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบสามห่วง พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบสามห่วง อันนี้เรียกพอคอนะคะ หรือบางคนเรียกพอครึ่งคอนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะหนิงก็ ตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนกระเป๋า สะพายข้างนะคะ แต่ว่าใส่มือถืออย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่า บางทีเดี๋ยวนี้เวลาไปกิน กินอาหารแบบพวกสตรีทฟู้ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็มีให้สแกนแล้วหนิงก็ ไม่ขี้เกียจแบบเอาใส่กระเป๋ากางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อทำเป็นกระเป๋าสะพายข้างดีกว่า ก็จะทำสายค่อนข้างยาวนะคะ อันนี้หลักสุดท้ายใช่ไหมคะ เราจะถักพอคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ นี่คือหลักครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง หมดแรงนะคะตอนนี้ ง่วงนอนมาก ครั้งที่สามค่ะ ต่อมานะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะถักวนนะคะ มาฝั่งตรงนี้นะ อ่ะ เป็นก้นกระเป๋าของเรา จริงอ่ะเวลาถักไหมผ้ายืดอะต้องถักใกล้ๆตัวนะคะ เวลายื่นแขนก็จะค่อนข้างเมื่อยนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ มาดูก่อน นี่นะคะ แล้วก็ตรงที่เราคั่นลายไว้มันเมื่อกี้มันเป็นหลักสุดท้ายใช่ไหมคะ ที่เราจะขึ้นต้นโซ่สองแล้วก็พอคอในหลักเดียวกันทีนี้เราก็จะพอคอนะคะ อีกครั้งหนึ่งลงในที่เราคั่นลายเลยนะคะ เนี่ยก็คือหัวท้ายเขาอะตรงเนี้ยหัวท้ายซ้ายขวาเงี้ย ก็จะมีสามหลักนั่นเองนะคะ แล้วก็เราห่อลงบนโซ่หลักที่สองนะคะ ที่แทนความสูงของพอคอนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ได้งานประมาณนี้นะคะ อ่า บิดนะคะ ก็จะเป็นก้นกระเป๋าเห็นไหม หนิงอะถักไม่ได้เผื่อเยอะเลยนะคะ แต่พอ เราเราไปเพิ่มขนาดตรงก้นเขาอะก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอเราจะทำเป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะคะ ก็เลยสบายเลยขนาดพอดีนะคะ เราจะมาขึ้นแถวที่สองนะคะ ด้วยการถัก โซ่สองค่ะ แล้วก็ให้ขั้นลายไว้นะคะ ในโซ่หลักที่สองนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะถักพอคอนะคะ ลงในหลักถัดไป หลักที่ติดอยู่กับโซ่สองเนี่ยนะคะ พอคอไปเลย เหมือนเดิม ทีนี้ก็เราก็จะถักพอคอนะคะ ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ อันเนี้ยถ้ามือถือเราใส่ในเนี้ย เกิดเผลอทำตกนะคะ มุมก็อาจจะไม่แตกนะคะ คือผ้าเขาค่อนข้างหนานะคะ ก็แตกยากหน่อย แล้วก็รอบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะสอนการ ต่อไหมนะคะ จะมัดต่อก็ได้นะคะ หรือว่าจะเกี่ยวไหมต่อ แต่ว่าอันนี้หนิงจะใช้การเกี่ยวไหมนะคะ เพราะว่า รอบนี้ ใช้เองแล้วก็ เวลาซักอะหนิงจะแช่เฉยๆนะคะ ไม่ค่อยเลอะอะค่ะ เวลาใช้งานก็เลย ไม่ไม่ต้องมัดนะคะ สำหรับของหนิงเอง แต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่า ชอบใส่ เครื่องซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ จำเป็นนะคะที่จะต้องมัดไหมนะคะ แล้วก็ต่อไหมอย่างนั้น <coughs> ไม่พอนะคะ ไม่พอก็ ทำใจแค่นี้นะ นี่นะคะ ดึงออกไปเลย ให้เหลือสามห่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมลอดมานะคะ อันเนี้ยเพราะว่าหนิงอะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้เศษไหมถักนะคะ มันก็เลยจะต้องมีการต่อไหมประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นม้วนเต็มนะคะ บางทีก็ไม่ต้องใช้เนาะ สีนี้รู้สึก ยาวสองร้อยกรัมก็มีนะคะ เสร็จแล้วอะเราก็จะเนี่ยค่ะ ทับปลายไหมนะคะ ปลายไหมอันเนี้ย ถักทับไปเลย อู้ อันนี้เผลอทำยาวไปนะคะ ตั้งใจจะแบบว่า ทำแน่นๆอะ เสียบปกติ ดูวุ่นวายเนาะ ก็คือจะเก็บปลายไหม เพราะว่าขี้เกียจกลับมาเก็บนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ คือลายนี้นะ ลายผ้าลายนี้นะคะ ก็ไปเจอมาก็เลย เอามาเลยนะ มันน่ารักดีอะ พอถักแล้วมันก็จะมีแบบเออสีเข้มๆ ไม่เลอะง่าย แล้วก็มีลวดลายนะคะ เป็นสีพิเศษนะ ไม่ได้มีตลอดนะคะ คือสีพวกนี้บางทีเห็นสวยๆ แล้วก็พยายามจินตนาการนะว่าถ้าตัดออกมาแล้วว่ามันจะเป็นลายประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วอันเนี้ยคือมองยังไงก็สวยอะหนิงก็เลย เอามาลองตัด แล้วก็เอามาถักดูนะคะ สีมีจำกัดแต่ว่าพวกสีสีลายๆพวกนี้มีหลายๆสีนะคะเพื่อนๆก็ ดูได้นะคะ มีสีสดใสสีเข้มสีอะไรก็มีเยอะแยะเลย อุ๊ ถึงไวจัง นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะ แถวที่สอง เอ่อเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะที่หนิงถักทับ ไปใหม่มามันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ข้างในก็จะเรียบร้อยอะค่ะ ไม่มีปมให้เห็นด้วยนะคะจะต่อสักกี่ต่อก็ไม่มีปัญหาเนาะอ่าทีนี้นะคะเราก็จะจบงานเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้แน่นนะคะเราหอ ในโซ่หลักที่สองเนาะ เนี่ยค่ะ เราหอมาเลยดึงนะคะดึงนี้ทีนึงมันจะกระชับนะคะ มันจะไม่ห่างกันนั่นเองนะคะอืม เนี่ยค่ะเวลาใส่มือถืออะค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะทำให้ยาวนะคะหนิงจะทำให้ยาวก็คือถ้าพอดีได้ก็จะพอดีถ้าพอดีไม่ได้ก็จะเลยมานิดนึงแล้วก็หนิงถักอ่ะเพื่อนๆสังเกตดูถักทับเคสพลาสติกไปเลยนะคะ เพราะชีวิตจริงหนิงคิดว่าอันเนี้ย ถือเฉยๆก็บางทีก็ยังมีหลุดมือบนโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะก็ด้วยความที่ซุ่มซ่ามมากหนิงก็เลยถักซองมานะคะทับเคสไปอีกทีนึงนะคะ สะดวกในการใช้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยระแวงไม่งั้นน่ะหน้าพวก จอแบบเนี้ยบางทีจับแล้วมันลื่นมือนะคะ ก็ใช้แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะจนได้ความยาวนะคะความสูงตามที่ต้องการนะสูงเท่านี้หรือสูงกว่านี้นิดนึงได้นะคะอย่าสูงมากเกินไปเพราะไม่งั้นเวลาเราจะหยิบหยิบมือถือออกมามันจะต้องล้วงยาวล้วงลึกมันล้วงยากนะคะให้มันเลยนิดนึงนะคะเท่านั้นพอแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องมุมตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็น ถักทับเคสอยู่แล้วนะคะเคสใสแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็ได้ขนาดนะคะตามที่ต้องการแล้วเนาะ ก็จะจบงานก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำสายนะคะสำหรับ สะพายนะคะ ดึงให้แน่นนะคะแล้วก็ตัดให้เหลือปลายนิดหน่อย แบบนี้ค่ะ เก็บงานนะคะด้วยการ จิ้มกลับลงไป ข้างใน เนี่ยพอเราเก็บงานดีๆนะคะ จริงๆอ่ะหนิงอ่ะชอบลายข้างในนะ เดี๋ยวหนิงจะถักแล้วก็โชว์ลายข้างในบ้างนะคะ จะถักแบบนี้แล้วก็พลิกงานก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราถักอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็จะเห็นลายข้างในแล้วเราก็จะคุมความเรียบร้อยของเขาได้นะ เดี๋ยวเอาไว้วิดีโอหน้า นะคะ ดึงเข้ามา ผ้ายืดเขาก็จะดึงของเขาอยู่นะคะ อยู่ได้แล้ว เนี่ย ตกไม่แตกแน่นอนนะคะ แต่ก็อย่า <laughs> อย่าเสี่ยงให้มันตกเลยเดี๋ยว เดี๋ยวหนิงจะถักใส่สะพายนะคะปึ๊บ ถ้าใครไม่ถักนะคะ เท่านี้นะคะ ก็คือจบงานได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะทำสายเพิ่มแบบของหนิงนะคะ ก็มาดูวิธีถักได้เลยค่ะ ก็จะทำเป็นโซ่ธรรมดานะคะ ก็คือ ก็แบ่งครึ่งซ้ายขวานะคะ นะคะ จิ้มหลักเข้าไปนะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมนะคะ ตรงปลายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเก็บเหมือนกับที่เราเก็บปลายไหมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ธรรมดาแบบนี้เลย ถักจนได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ถักแล้วก็ทาบวัดกับตัวเองได้เลยนะคะ หนิงก็ จะให้มันยาวนิดกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ามันยาวมากไปเราก็ปรับด้วยการมัด ข้างบนสายได้นะ แต่ถ้ามันสั้นไปบางทีใส่แล้วอึดอัดนะคะ แล้วก็หนิงเป็นคนตัวอ้วนอยู่แล้วนะคะ ก็เลย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ขนาดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาสะพายเฉียงอ่ะ ก็เลยต้องทำยาวกว่าของคนอื่นนะ ที่ขนาด <coughs> ขนาดตัวธรรมดาหรือว่าขนาดตัวเล็กอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่า พอถักตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวก็หมาเดี๋ยวก็แมวเนาะ ก็คือเขาก็จะต้องมาใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องหมากินข้าวนั่นเองนะคะ ตอนเย็นให้ข้าวกินแล้วก็ไม่ยอมกินนะคะ จะเล่น จะเล่นกับแมว ซึ่งแมวก็ยังแบบไม่ค่อยชอบหน้าเขาใช่ไหม เขาก็เลยกินข้าวไม่ลงค่ะ ตอนนี้คงทำใจได้แล้วก็เลยแบบ ขโมยอาหารแมวกินด้วยนะคะ อาหารตัวเองก็มีนะ แต่ว่ามีอาหารแมวเหลืออยู่ในจานนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ไปกินของเขา เออ นะคะ ก็ถักเป็นโซ่ธรรมดาแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าตัว สายเขาอะก็ค่อนข้างจะทนนะ ไหมผ้ายืดนะคะ แต่ว่าเคยมีเคยมีคนเขียนมาถามหนิงเหมือนกันว่าเนี่ยถักเอ่อที่ใส่กระติกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ทีเนี้ยซักบ่อยบ่อยจน บ่อยจน ผ้าเปื่อยแล้วก็สายขาดอะไรเงี้ยนะคะ หนิงรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ทำไมซักบ่อยเขาซักทุกวันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆช่วงโควิดเนาะก็ซักทุกวันก็มันก็ไม่แปลกอะแต่ว่าถ้าถ้าว่าเราจะต้องซักทุกวันแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆควรจะหาไว้สัก เอ่อ สามถึงสี่ ใบนะคะ สลับกันใช้ไปเรื่อยๆนะ มันจะได้แบบใช้ทนนะคะ เพราะว่าของที่หนิงใช้อะอย่างพวกเคสอย่างเงี้ย หนิงไม่ได้ซักทุกวันนะ บางทีแบบ เดือนหนึ่งเนี่ยจะซักสักครั้งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยนะคะ ซักน้อยมากนะ ยกเว้นแบบเปื้อนจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงโควิดนี่เอาอะไรไปข้างนอกก็ เอ่อ ตากแดดนะคะ ก็ไม่ได้ว่ามาซักเลยนะ ตากแดดไว้ก่อน แล้วก็เราก็สลับของนั่นนี่นู่นเงี้ย นะคะ ก็ถักไป หนิงจะถักจนหมดไหมนี่แหละค่ะ เพราะว่า ไหนๆก็เหลือเท่านี้นะคะ น่าจะยาวแบบ ยาวเกินกว่าที่ต้องการนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใช้อะค่ะ เราก็มัดนะคะ จับรวบแล้วก็มัดเป็นปมอะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะ เวลาซื้อกระเป๋ากระเป๋าอะไรที่เชียงใหม่อะ ที่เขาแบบขายกันอะ เราก็จะมีแบบบางคนเอามามัดนะคะ เพราะ เพราะว่ามันยาวไปอะไรเงี้ย สายมันยาวไป แต่ยาวไปก็ดีกว่าสั้นไปเนอะ นี่นะคะ เหลือปลายอยู่แค่นี้ละ เราจะหันหน้าโซ่นิดนึงนะคะ จริงๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าโซ่เท่าไหร่ แต่ว่า ไหนๆทำแล้วก็สักนิดนึง นะคะ อืม เกี่ยวนะคะ อย่างนี้ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เก็บงาน เพื่อที่เราจะเก็บปลายไหมนะคะ ทำอย่างนี้กับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเพื่อความแข็งแรงนะคะ หนิงจะแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ เวลาเก็บนะคะ ให้พันหัวเข็มด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เอาลงมาสักหน่อย อย่างนี้นะคะ แล้วก็พัน หนึ่งครั้งก็พอนะคะ เนี่ย มันก็จะได้ล็อกไหมอย่างนี้ไปนะคะ แล้วก็ที่เหลือ อืม อันนี้ถักแน่นมากๆ ปกติก็จะใช้ เอ่อ ถ้า ถ้าแบบขี้เกียจนะคะ หนิงก็จะใช้แบบเข็ม เจ็ดมิล แปดมิลถักก็มีนะ แต่ว่านั้นนะมันจะหลวมไปก็อยากได้ให้มันแบบว่าเป็นทรงแน่นๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ อุ้ย เสร็จแล้วเราก็ตัดได้นะคะ ตัดไหมได้เลย ปึ๊บ ข้างนี้ก็เก็บเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ จำนวนไหมที่ใช้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องขนาดนะ เพราะว่าแต่ละคนนะใช้ไม่เหมือนกันของหนิงอะ ขนาดมันประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ ของอะไรอะ ของซัมซุงอะนะคะ ประมาณฝ่ามือหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ใช้กระเป๋าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงไปชั่งน้ำหนักใหม่นะคะ แล้วก็มาสรุปท้ายวิดีโอให้นะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ หนิงใช้ไหมทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนะคะ ก็ตีไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะ มันรวมสายแบบนี้ด้วย ตอนหนิงใช้นะคะ หนิงก็สะพายไปมันก็จะอยู่ประมาณเอวหนิงพอดีนะคะ ตัวกระเป๋าก็จะห้อยไปโดนสะโพกนิดนึงนะคะ ก็ถักลายง่ายๆนะคะ เดี๋ยว เอ่อ รอบหน้านะคะ หนิงจะถัก แล้วก็จะสอนวิธีการถักเพื่อจะต้องการโชว์ลายข้างในนี้ เวลาที่เราถักวนอย่างเงี้ยค่ะ ลาย ข้างนอกกับลายข้างในอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติอ่ะเขาจะไม่โชว์ลายข้างในกัน แต่ว่าพอดีหนิงเห็นว่าเออลายข้างในมันก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ย คราวหน้านะคะ เราก็จะมาโชว์ถักแล้วก็จะใช้ลายข้างในเป็นตัวโชว์แทนนะคะ เพื่อนๆที่ถักแล้วนะคะ ติดขัดตรงไหนนะคะ สอบถามได้นะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้หรือว่าจะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาลิงก์ของเพจร้านไม่เจอนะคะ ก็เขียนถามกันได้ค่ะ หนิงจะนำลิงก์มาแปะไว้ให้นะคะ หรือติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจถ่ายรูป แล้วก็ส่งไปที่ NingSiri เฟซบุ๊ค แฟนเพจได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะ สมมติว่ามันยาวเกินไปนะคะ เราจับอย่างเงี้ย แล้วเราก็มัดปรับความสั้นยาวแค่นี้เองนะคะ เวลาสะพายอ่ะ มันก็จะได้สั้น แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยพอปรับอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บไหล่นะคะ ก็ ให้ไปมัดนะคะ อยู่ข้างล่างอะไรประมาณเนี้ย ได้ทุก ได้ทุกตรงนะคะ เพราะเราเป็นคนที่ใช้เองใช่ไหม ก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตรงไหล่เราก็จะไม่มี ปมของเขาอยู่อะไรแบบนี้นะหนิงก็เอาที่แบบสะดวกนะสะดวกใช้นะคะทำง่ายๆแล้วก็เพื่อนๆที่ ยังไม่เคยติดตามนะคะหนิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วใครที่ อยากถักอะไรนะคะเขียนมาปรึกษากันนะบางทีหนิงก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าหนิงจะถักอะไรนะคะแต่ว่าถ้าบางคนแบบเขียนมาแล้วเออหนิงก็สนใจเหมือนกันอะไรเงี้ยหนิงก็จะพยายามหา pattern หรือผสมลายแล้วก็เอามาถักเพื่อที่จะได้ถักให้สนุกด้วยกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะ